บางบัวทองวิน คลองบางไผ่นะ มีวินตั้งอยู่บน ทางไอทาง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 วิ่งของรถ เราจอดอยู่คันหน้ามาถึงก็ไล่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 ไปไล่ไปไล่ไปไม่ให้ขึ้น เอาผู้โดยสารลง เขาบอกเป็นของหมู่บ้าน ทั้งที่เป็นถนนหลวงนะ เออ เป็นถนนหลวงก็สามารถมาถึงเขาบอกเขาจะต้องถ้าออกมาขณะผู้โดยสารลงมาจากสถานีรถไฟฟ้ายังได้ยังไล่ลงจากดึงจะลงจากรถไปขึ้นคันของเขา เออดูเอาดูเอา ทะเบียนนะหนึ่งมคสองหนึ่งนะดูนะ นี่นะฮะ แชร์ไปแชร์ไปแท็กซี่เหมือนกัน ไม่เป็นไรแท็กซี่เหมือนกันนะ ขณะผู้โดยสารนั่งรถผมนั่งในรถนะครับดึงมามาบอกว่าไปคันนู้นนะคันนู้น ดูเลยครับวินบางบัวทองนะ คลองบางไผ่ สถานีรถไฟฟ้าบางไผ่ มาถึงบอกมีวินสามสี่มีมีมีเขาวิ่งอยู่ต่อกันสามสี่สิบคันนะเขาบอก ผมวิ่งออกจากซอยมาไม่มีรถหรอก อ่าโอเคโอเคแชร์ไปแชร์ไปแชร์ เดี๋ยวโทรถึงถ้าให้ตำรวจให้ตำรวจมาดูแลเลยตรงเนี้ย ตั้งวินบนถนนทางหลวงไม่เป็นไรทางหลวงทางหลวงไม่เป็นไรได้ นี่นะทะเบียนนะหนึ่งมคสองหนึ่งนะ เออ นะ ตีน ทำมาหากินเหมือนกันนะทำตัวเหมือนกันนี่ดูเลยฮะนี่ฮะ นี่ครับ นี่นี่ดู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  ดูเลยครับ ดู ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลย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 